สาวลาว
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี FC เบิดทุกท่านบ่ว่าอยู่ลาวอยู่ไทยและต่างประเทศพบพ้อกับช่องนัตตี้สาวลาวเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้เฮาอันมาเบิ่งมาชมบรรยากาศอยู่บ้านพระธาตุโพนเนาะพี่น้องบ้านโพนเนาะ บ้านโพนเมืองไซภูทองแขวงสะหวันนะเขตเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้แตกเบิดสามอันเลย
พระธาตุโพนที่ว่าโด่งดังแหละเนาะพี่น้องเนาะเป็นงานแต่บ่แม่นงานอันนมัสการดอกพี่น้องอันนี้เพิ่นเอิ้นว่างานหยังเอ่ย
งานบุญอิหยัง
มากับแม่แก้มบุ๋มเด้อพี่น้อง
จักงานบุญหยังสบายดีพี่น้อง งานบุญหยังว่า
จักงานบุญยังเฮาก็ยังบ่เข้าใจแต่ว่าอันเพิ่นเริ่มตั้งแต่วันที่12ฮอดอัน
สดเซยอีหยังนี่นะ
วันที่อัน10 18เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ามื้อครบงานก็17กับ18 2มื้อเนาะ แต่ว่าเฮาบ่ได้มาขายพี่น้อง มาขายบ่ไหวดอกพี่น้องเอ้ยแบบว่าเพิ่นเก็บค่าที่อันแพงเนาะ เก็บค่าที่หลายพี่น้องเอ้ย
เต้น เต้นละล้าน
เต้นละล้าน
คืนหนึ่ง2,000 บาท
คืนหนึ่ง2,000 บาทโอ้ย บ่ไหวพี่น้อง
เด็กคนจะมาขาย
เฮาขายอยู่เบิดคืนเฮายังอันเพื่อสิได้เงินนั่น1,000 2,000เนาะล้านน้อยๆก็เลยบ่ได้มาพี่น้องเอ้ย
นั่นแหละ
มื้อนี้ก็เลยมาเบิ่งมาชมเนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศเขาเจ้าขายเครื่องขายของ แต่บ่ฮู้ว่ามีลำเหลืองหรือว่าลำวงบ่หรือใดๆเนาะพี่น้องเนาะลงไปเบิ่งไปชมนำกันเลยพี่น้องไปเลย ป้าลมแห้งแห้งพี่น้อง ลมจะไม่แห้งกระเดียกระเดาะแท้นะ
เอามึงเบิ่งตีโหลดกูดู
ลมแห้งอาเลียรอพี่น้องเอ้ยอุ้ยดักคนขาคนขายเต็มเลย คนขายเต็มเลยเด้อพี่น้อง เข้าเจ้าแบบ ผู้ใดอันนั้นก็แปลว่าเขาจะมาขายลายมือเนาะ เขาจะมาลงไว้ลายมือ
ลมแห้ง
ลมแห้งพิลึกจังมา
ว่านนี่ ครับเมื่อวานนี่เต้นเขาเจ้าจนฮักมันปี
อันยังเต้นเขาเจ้าอันไปนะ
เต้นเขาเจ้าไปเมื่อวาน
อุ้ยเสือดำคามก็มีพี่น้องเอ้ย เสือดำย่อมย่อมดำธรรมดาตัวเนาะ ลมแห้งอาเลียรอ กระเดียกระเดาะว่าลม ตอนนี้เฮาก็สิพาย่างเลาะชม อันนี้สิเป็นพวกเขาเจ้าขายพวกเสื้อผ้านะพี่น้อง อันนี้บ่ได้มาขายเด้อพี่น้องเด้อมาย่างเลาะเด้อย่างเลาะเบิ่ง มื้อใดก็ลงคลิปสวยสวย
แดดแห้งพี่น้องเอ้ย
พี่น้อง สุภาพย่างเลาะก็สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งบรรยากาศอันอยู่พระธาตุโพนพี่น้อง อย่าคืองานประจำปีนี่แหละเนาะ คนขายหลายหลายพี่น้องเอ้ย ได้ก็มาเบิ่งมาชมนำกันเด้อพี่น้อง ไปย่างเลาะ แล้วเขาเบิ่งอยู่ทางในวัดบ่หรือว่าจั่งใด
ฟ้าสมบุญใหญ่เลย คนขายนะ เสื้อผ้าลายดี
เสื้อผ้าเขาจะมาลงลายเลย
สมบุญประจำปียามเดือน 3 เนาะ
มาทางพี่ก่อน
มาทางนี้ มาทางนี้
มาทางพี่ก่อน ที่หน้าเบิ่งหน้าส้มเด้อ
เบิ่งดูพี่น้อง
เป็นเครื่องผู้ใหญ่เด็กน้อย แต่ว่าอันทางบ้านเฮานี่สิขายแพงกว่าทางไทย เพราะว่าเพิ่นส่งเครื่องมาจากไทยพี่น้อง
แม่น
ค่าทุ่งค่าผ้าค่านั่นค่านี่ก็สิแพงกว่าเนาะ
แม่น
ค่าภาษีหลายกว่า งามเลย
งามบ่นะ
เบิ่ง เบิ่งสิเข้าไปเบิ่งกัน เบิ่งบ่ซื้อเพิ่นก็บ่ว่า
เบิ่งบ่ซื้อก็บ่ว่ากันดอก แต่ว่ามันมีแต่ตัวงามๆ เนาะพี่น้อง
น่ารักอหลี ตะอู้ตะอ้ออยู่ แต่ตัวงามๆ บ่แม่นมาแต่เวียงพุ้นบ่ เออ เขาเจ้ามาแต่เวียงพุ้นใด บ่ได้มาไกลเด้ โดยเลาะ
ค่าที่นะ พังสิว่าแพงอีหลีบ่ คือค่าที่นี่
ก็แพงอยู่ 3 ล้าน
คืนหนึ่งนะ แล้วงานนะ โอ้
แล้วงาน
3 ล้าน 5 พุ้น ก็แม่นฮอดหมื่นเนาะ ยังอยู่ล้านห้าก็หมื่นบาทแล้ว
ร้านแรกๆ เขาจะมาขาย แต่ว่าร้านเขามันน้อย ขาย
มันน้อย
นะ เลยว่ายังมันบ่คุ้ม
3 ล้าน
ของเจ้านี่ 3 ล้าน 5
แต่ว่ากำไรแต่ละอย่างมันก็บ่ได้หลายเนาะ เอา
แม่น
เอากำไร
มาหาเงินให้หมู่แล้วกันแนวนี้ เออ
ก็สิเหลือเล็กๆ น้อยๆ ก็สิได้เล็กๆ น้อยๆ
แม่น แม่น ก็ได้ขายดีอยู่
มื้อบ่ มื้องานแท้ๆ นะ บ่แม่นวันที่ 17 18 บ่ มื้อมีอันรำวงหั้นเนาะ แม่นอยู่
แบบนี้แหละ เราว่าขายก็บ่ค่อยดี เพราะว่าคนก็บ่หลายเนาะ
มื้องานแล้วคันสิได้ขายก็สองมื้อหนึ่งเนาะ
ขายก็สองสามมื้อขาย
เออ
คันสิได้ก็สองสามมื้อ
เออ คันสิมานเนาะ เออ
แม่น
แม่น
กับอากาศหนาวกับอันนั้น
บ่มีฮอดคน
เขาจะจัดร้านตามบุญประจำปีเลย
มาเฮ้ยส่งไปตาสิหนงหมอนบ้านมึงดูแพมนะ ห่านเกิบห่านแพ เยอะแยะมากเลยพี่น้อง สนอกเสือใน โอ้
มีครบไปเลย
คนขายน่ะสำคัญกับบุญเดือนสาม ไปเนยบ่
<laughs>
หาจับของเด็กหน่อย
ถ้าแบบนี้อันเนยมาจะได้
อ๋อ
เป็นหมดปุ่งเป็น คนก็บ่ค่อยมีคือเจ้าเขาเจ้าว่าเนาะ
อืมมันแต่คนขายเนาะ
เออ ส่งเขาเจ้ามาที่นี่มันธรรมดาเพิ่นเฮาน่ะคือหนาวหนาวพิลึกพิโลพี่น้องเอ้ย
<laughs>
พักนานาเลย
ห่านเกิบ ก็มีแต่เกิบพี่น้อง ห่านเสื้อผ้ามีแต่เสื้อผ้า
เออคือมาไล่เอามาอ่อยเขาเจ้า
ทางนั้นนะ มีแต่สีลายทางนั้น
เสื้อผ้าเด็กน้อยนี่ต้นละ30,000
ตัวละ30,000 กีบบ่ฮอด100 บาท
แม่นบ่ฮอดร้อย
สุดนอน เด็กน้อย เสื้อไอ้หนุ่มเสื้อบ่
ไอ้หนุ่มเสื้อน้อย
โอ้ยขี้ลายนะสิ
ปะเลาะเบิ่งเรื่อยๆ
เสื้อเวทเสื้อยางมีครบสุดเลย
ป้าไปวาง
มามุมเขาเจ้าขายแนวกินก็สิเป็นด้านนอกพี่น้อง คืนละล้านว่าซั่น ส่งลายลายโมบ่อย หาอำสุดนอนแบบยาวลงนะ
งาม
เออมีแต่สุดงามๆเลย
แม่นแต่สุดงาม
ได้แต่เบิ่งพี่น้องเอ้ย
เลาะเบิ่งเรื่อยๆปะ เราเห็นบ่ เสื้อกันหนาวนะ
เอ อ เป็นคอเป็นคนเนาะเฮ้ย เฮ้ย ส่งแบบซุมเฮานุ่งนะบ่นี่นะ ผ้ามันหม่อนๆนะเด้เนาะ เห็นเขาเจ้านุ่งนะงามงามได้ สุดเสื้อแขนยาวนะ แบบเป็นสูทเสื้อกับส่งหั้นเด้ มันอุ่นๆ คือเป็นขน คือผู้ใหญ่ใจดีฝากผ้าห่มให้นะ แบบนั้นแหละ แพนิ่มๆ ย่างไปเรื่อยๆ พี่น้อง ตั้งต่อเลาะหาเบิ่ง ได้แต่เบิ่ง บ่ได้ซื้อหยังเลย เลาะอย่างเดียว <laughs> เลาะอย่างเดียวเลย สุดกีฬา สุดกีฬา มีครบสุดพุ้น เสื้อผ้าเด็กน้อยเยอะมากพุ้น สุดหนึ่ง 30,000 ป้า เนาะ ขนาดเขาเจ้าจองหลายหูหลายทางได้นี่
เราไปเบิ่งในวัดปะ
ปะ ตอนนี้กำลังย่างเข้าเบิ่งในวัดพี่น้อง ไปเบิ่งว่าด้านในมันสิหลายหรือสิน้อยคนเนาะ มันบ่แม่นมื้อ มันก็สิบ่หลายปานใด
บ่ เบิ่งแบบว่าการค้าขายซื่อๆ
เฮ้ย เขาเจ้าใส่เฮือเลยนะ เออ
ซื้อเสื้อแขนยาวให้บักรวยจักโตสองโตได้เป็นมา ทางนี้เป็นโซนของกิน
ทางนี้ด้านที่เข้าทางหน้าวัดพี่น้อง คนก็ขายหลายคือกันเนาะ นี่จ้า อยู่ในวัดคนก็หลายเด้อพี่น้องเด้อ
เปลี่ยนเป็นราคาแบบนั้น
โมงก็ไว้แต่โมง หมวกก็ไว้แต่หมวก
คนผู้จ่อยก็จังสิฟิวพี่น้องเอ้ย ลมเที่ยวเที่ยวกะดอเลยเนาะ ลมแฮงหลายพี่น้อง แดดกะแดดตอนนี้
ป้า เฮ้ย ฮะ ลมจนสิเอาโตคนไปเฮ้ย ลมจนสิเอาโตคนไป อีหลีโลนี่ ป้า อ้าวทางหน้าก็สิเป็นเดินวัดคือกัน ต่อไปมันก็เป็นวัดด้วยนะ จังหวัดคำแพง
ไปเดี๋ยวสิพาย่างเลาะๆแป๊บหนึ่ง
ไป
อันนี้สิเป็นในวัดเด้อพี่น้องเด้อ พวกเขาจะเอารถเขาเจ้าอันแบบว่ารถออกมาใหม่นะพี่น้อง เขาเจ้าออกรถใหม่เขาเจ้าก็เอามาแบบ ใส่อันหยังก็ให้ยาพอสวดเนาะหรือว่าเจิมดวงเจิมหยังเนาะพี่น้องเนาะ รถน้ำเนาะเพื่อให้รถค้ำคูณ อันนี้ก็สิเป็นในวัด คนคือสิหลายเติบอยู่เพราะว่าอัน ใกล้ฮอดงานแล้วเนาะ เฮาคือสิบ่ได้ขึ้นกราบไหว้ดอกพี่น้องเพราะว่าเฮาบ่ได้ถือผ้าถุงมาเนาะ คือสิให้เบิ่งรอบๆข้าง แรกๆก็บ่ได้ว่าตั้งใจมานี่ดอกพี่น้อง ได้ผ่านมาก็เลยแวะ เบิ่งชม คนก็บ่ค่อยหลายพี่น้องเอ้ย เงียบเสียบ ทางนั้นก็สิเป็น สวนอุทานน้ำเนาะพี่น้องเนาะ เอาเลยเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องนัตตี้สาวลาวเด้อพี่น้องเด้อสบายดี